ไว้แกะง่ายๆนะคะ พี่น้องจ๋า แกะ
ไม่เอาโทรศัพท์ออกนะ
ง่ายๆ
มันจะปู
ตลอดเลย ว้าววันนี้ออกก่อนนะคะลูกแล้วก็ไม่ถูกไป แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าทำมะขามต่อกันจ้า น้ำมะขามออกแล้วก็มาลวก วันนี้ น้ำมะขามออกแล้วก็มาลวก วันนี้ พี่น้องจ๋า นี่นี้ ป้าจะทำมะขามแช่อิ่มได้ แม่เสร็จแล้ว ป้าก็จะทำมะขามแช่อิ่ม นี่นะคะ นะคะต้องนอนลวกก่อนประมาณ โอเค
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก นี่ยังไม่ลวกหมดเลยนะครูเนี่ย
ยายเขาต้องลวกแล้วล็อกน้ำ
2 นาทีนะคะ2 นาทีแล้วเราก็ ต้องล้างมะขามก่อน ถ้าลวกนานก็จะ ไม่ค่อยมีเนื้อ2 นาทีนะคะ2 นาทีแล้วเราก็ ต้องล้างมะขามก่อน จะออกมันจะร้อนออก ขามเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่นี้ ป้าจะทำมะขามแช่อิ่มได้ แม่เสร็จแล้ว ว้าววันนี้ออกก่อนนะคะลูกแล้วก็ไม่ถูกไป แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าทำมะขามต่อกันจ้าพี่น้องจ๋า นี่นี้ ป้าจะทำมะขามแช่อิ่มได้ แม่เสร็จแล้ว นี่เราก็จะแกะอย่างเงี้ยไม่ค่อยไปนานเท่าไหร่ นี่ เป็นอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ ว้าววันนี้ออกก่อนนะคะลูกแล้วก็ไม่ถูกไป แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าทำมะขามต่อกันจ้า นี่นะคะ มะขามป้าแต่เราต้องไปลวกก่อนนะคะ ก่อนถ้าลวกนานมันก็จะ ถ้าพี่น้องจ๋า นี่นี้ ป้าจะทำมะขามแช่อิ่มได้ แม่เสร็จแล้วแล้วเราก็ แช่น้ำปูแล้วก็ต้มน้ำเกลือไปแช่ไว้คืนหนึ่งจ้ะ เนี่ยป้าจะหลอดเลย ถ้าเรามาทำเลย2 นาทีนะคะ2 นาทีแล้วเราก็ ต้องล้างมะขามก่อน ก็ เอาไปตั้งตรงนั้นแล้วค่ะลูก เอาผ้ามา เอาที่ออกเลยค่ะ เอาถุงออกแล้วก็ผ้ามารองนี้ ตลอดเลย ลวกนานมากไม่นานมากก็ดูว่า อันนี้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ เนื้อก็จะหาแบบนี้ ลวกไว้มันนิ่มๆหน่อยๆอย่างนี้ เราก็จะปอกมะขามกันเลย ปอกนี้ค่ะ เสร็จแล้วจะมาให้ดูเลยจ้า2 นาทีนะคะ2 นาทีแล้วเราก็ ต้องล้างมะขามก่อน เอาผ้ามาปิดนี้ ไม่ถ่ายเสร็จแล้วมะขามป้า ก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ทำมีแต่ นี่เราก็จะแกะอย่างเงี้ยไม่ค่อยนานเท่าไหร่ นี่ เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็ เอาไปตั้งตรงนั้นแล้วค่ะลูก เอาผ้ามา เอาที่ออกเลยค่ะ เอาถุงออกแล้วก็ผ้ามารองนี้
มันร้อนนั่นนะของยายเนี่ยเห็นไหมมันลอกง่ายใช่ไหม
ลอกง่าย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลวกนานนะคะยายมัน
มันจะเละ
ใช่เนื้อมันจะกินเนื้อ
ค่ะ มันจะกินเนื้อมันก็เสร็จแล้วจะมาให้ดูเลยจ้า2 นาทีนะคะ2 นาทีแล้วเราก็ ต้องล้างมะขามก่อน ลวกนานมากไม่นานมากก็ดูว่า อันนี้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ เนื้อก็จะหาแบบนี้ ลวกไว้มันนิ่มๆหน่อยๆอย่างนี้ เราก็จะปอกมะขามกันเลย ปอกนี้ค่ะ น้องจ๋า ป้าจะทำมะขามแช่อิ่ม นี่ มะขามต้องไปลวกก่อนนะคะ โอเค
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก นี่ยังไม่ลวกหมดเลยนะครูเนี่ย
ยายมันต้องลวกแล้วล็อกน้ำ
เอาวันนี้ออกก่อนนะคะลูกแล้วก็มันถูกไป แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าทำมะขามต่อกันจ้าตลอดเลย น้องจ๋า ป้าจะทำมะขามแช่อิ่ม นี่ มะขามต้องไปลวกก่อนนะคะ เอาวันนี้ออกก่อนนะคะลูกแล้วก็ไม่ถูกไป แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าทำมะขามต่อกันจ้า
มันร้อนนะของยายเนี่ยเห็นไหมมันลอกง่ายใช่ไหม
ลงง่าย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลวกนานนะคะยายมัน
มันจะเละ
ใช่เนื้อมันจะกินเนื้อ
ค่ะ มันจะกินเนื้อมันก็ นะป้าก็ไปทำมะขามแช่อิ่ม อันนี้นะคะ นะคะต้องนอนลวกก่อนประมาณก็ เอาไปตั้งตรงนั้นค่ะลูก เอาผ้ามา เอาที่ออกเลยค่ะ เอาถุงออกแล้วก็ผ้ามาลองนี้
มันร้อนนะของยายเนี่ยเห็นไหมมันลอกง่ายใช่ไหม
ลวกง่าย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลวกนานนะคะยายมัน
มันจะเละ
ใช่เนื้อมันจะกินเนื้อ
ค่ะ มันจะกินเนื้อมันก็พี่น้องจ๋า นี่อันนี้ เราจะทำมะขามแช่อิ่มได้ เสร็จแล้ว เอาผ้ามาปิดตรงนี้ ให้ถ่ายเสร็จแล้วมะขามป้า ก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ทำมี
มันร้อนนะของยายเนี่ยเห็นไหมมันลอกง่ายใช่ไหม
ลวกง่าย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลวกนานนะคะยายมัน
มันจะเละ
ใช่เนื้อมันจะกินเนื้อ
ค่ะ มันจะกินเนื้อมันก็2 นาทีนะคะ2 นาทีแล้วเราก็ ต้องล้างมะขามก่อน ถ้าทำมะขามแช่อิ่ม หัวหน้าไปมะขามมาค่ะ เอาผ้ามาปิดตรงนี้ ให้ถ่ายเสร็จแล้วมะขามป้า ก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ทำมี เอาวันนี้ออกก่อนนะคะลูกแล้วก็ไม่ถูกไป แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าทำมะขามต่อกันจ้าพี่น้องจ๋า นี่อันนี้ ป้าจะทำมะขามแช่อิ่มได้ เสร็จแล้ว หน้าเรามาทำเลย เอาวันนี้ออกก่อนนะคะลูกแล้วก็ไม่ถูกไป แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าทำมะขามต่อกันจ้า นะป้าก็ไปทำมะขามแช่อิ่ม อันนี้นะคะ นะคะต้องนอนลวกก่อนประมาณ หน้าเรามาทำเลย ค่ะ เนื้อก็จะเหมือนนี้ ลวกไว้มันนิ่มๆหน่อยๆเราก็ต้องปอกมะขามกันเลย ปอกนี้ค่ะ หน้าเรามาทำเลย เสร็จแล้วจะมาให้ดูเลยจ้า นี่นะคะ มะขามป้าแต่เราต้องไปลวกก่อนนะคะ ก่อนถ้าลวกนานมันก็จะ ถ้า เนื้อก็จะเหมือนนี้ ลวกไว้มันนิ่มๆหน่อยๆอย่างนี้ เราก็จะปอกมะขามไปแบบนี้ ปอกไหมคะ ถ้าเรามาทำเลย โอ้เดี๋ยวเราก็ แช่น้ำปูแล้วก็ต้มเกลือไปแช่ไว้คืนหนึ่งจ้ะ เนี่ยป้าจะ
มันร้อนนั่นนะของยายเนี่ยเห็นไหมมันลอกง่ายใช่ไหม
ลวกง่าย
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าลวกนานนะคะยายมันจะกินเนื้อ
มันจะเละ
ใช่เนื้อมันจะกินเนื้อ
เนี่ย มันจะกินเนื้อมันก็ ว้าววันนี้ออกก่อนนะคะลูกตามมันถูกไป แค่นี้ก่อนนะคะ ป้าทำมะขามต่อกันจ้าโอ้เดี๋ยวเราก็ แช่น้ำปูแล้วก็ต้มเกลือไปแช่ไว้คืนหนึ่งจ้ะ เนี่ยป้าจะ เนี่ยค่ะ